รื่องราวเป็นอย่างไรไม่พูดตรงจุดนั้น แล้วก็ลงท้ายก็ใครชนะก็ชนะไป แต่ที่จริง มันไม่ดี มันไม่ถูก ตอนนี้ก็มีเรื่อง อาจจะไม่ควรจะพูด เพราะว่าจะ เสียสัมพันธไมตรี หรือเสียไปแล้วก็ไม่ทราบ แต่ว่า หูตูบวันนี้ฟังไอ้สี่ไอ้ไอ้สี่เก้าหนึ่ง สี่เก้าหนึ่งนี่ บอกว่าเป็นของไทย ทางโน้นก็บอกเป็นของพม่า ความจริงนั้น ตามหลัก สี่เก้าหนึ่งนี่เป็นเขตแดน มันก็เป็นครึ่งหนึ่งของพม่า ครึ่งหนึ่งของของไทย ตอนนี้ถ้าเป็นเช่นนั้น จะตกลงกันอย่างไร ถ้าหากว่า พม่ายืนบนยอด เราต้องฟันครึ่งหนึ่งของ พม่าคนนั้น คือถ้า ยื่น ยื่นหัวมา ทางฝั่งของเราก็ตัดหัวมัน ไม่ผิด แต่ว่าถ้า เรายื่นแขนไปทางโน้น เขาจะฟันเราบ้างเขาก็ไม่ผิด แล้วก็ นโยบายจะทำอย่างไร คือสี่เก้าหนึ่งนี่ ตาม เขตแดนที่วางเอาไว้ เป็น เป็นเขตแดน ตรงยอดพอดี กว้างเท่าไหร่ก็ยังไม่พูด เพราะว่าถ้าเขียนบนบนแผนที่ ไอ้เส้นที่เขียนนั้นขยายไปถึง ส่วนขนาดของจริงมันก็จะกว้างหลายหลายเมตรอยู่ กว้างมาก ในเขตนั้น เราไม่ทราบไปเป็นเขตแดนของประเทศ ไหน อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างเท่านั้นเองทั่วตลอดเขตแดนไทยกับต่างประเทศ เป็นปัญหาอย่างนี้ทั้งนั้น ไม่ทราบว่าตรงไหนเป็นเขตไทยเป็น เขตไหนเป็นเขต ต่างชาติ ถึงโดยมากในเขตแดน ระหว่างประเทศทุกประเทศทุกแห่งที่ทำกัน อย่างมีวัฒนธรรม เขตแดนคือสถานีเป็นเขตแดนอยู่แห่งหนึ่ง แล้วก็มีระยะหนึ่งที่ไม่ใช่ประเทศนี้ ไม่ใช่ประเทศโน้น ถึงจะทำให้เกิด ไม่มีปัญหา บางประเทศในต่างประเทศในยุโรปก็มี บ้านหลังคาเรือนเดียวกัน ประตูหน้าหรือประตูข้างข้างหนึ่ง อยู่ประเทศหนึ่ง ประตูอีกข้างอยู่อีกประเทศ อันนี้มี แต่เขาก็ไม่ไม่บ้าบอที่จะจะมา บอกว่า จะมา ยึดกันไปยึดกันมา ต้องมีข้อตกลงว่า เขต ที่เขตแดนที่วางเอาไว้ สองข้างนั้น อย่าไปทำกิจกรรมอะไร หรืออีกอย่างก็ทำกิจกรรมร่วมกัน ที่จริงทั้งสองฝ่ายก็ถอยแล้วก็ต่างคนต่างยิงปืนใหญ่ใส่บน บน สี่เก้าหนึ่งนั้นให้เหลือเหลือสี่เก้าศูนย์ ก็หมดเรื่องไป หมดเรื่อง ไม่ต้องทำอะไรแต่ใครก็อย่าไปยืนบนนั้นจะเป็นไทยหรือเป็นเป็นพม่าอย่าไปยืนบนนั้นเพราะว่าทั้งสองฝ่ายจะยิงปืนใหญ่ใส่ อันนี้เป็นข้อตกลงที่ทำได้ แล้วเป็นการดีเพราะว่าเป็นการ ฝึก ทหารปืนใหญ่ให้ยิงให้แม่นๆ ต้องยิงพอดีบนเขตแดนบนเส้นนั้น ก็ก็ใช้ได้ ไม่ถูกปรับแต่ถ้ายิงสั้น ก็มาโดนประเทศของตัว ถ้ายิงยาว ก็รุกรานครับ ก็อาจจะต้อง มีข้อตกลงว่าเขตแดนนี้ ที่จะยิง จะกว้างเท่าไหร่ อันนี้ เป็นการ เสนอ วิธีแก้ไขปัญหานี้ เพราะเหตุว่าถ้าปัญหานี้มี ต่อไป คนไทยด้วยกันจะตีกัน แทนที่จะเป็นสงคราม กับต่างประเทศกลายเป็นสงครามในประเทศ แล้วก็มันก็ไม่น่าปรารถนาไม่ได้อะไร ลงท้ายเราก็ต้องเสียสี่เก้าหนึ่งต้องเสียไปแน่ ถ้าเราทะเลาะกันเอง ดังนั้นก็เรื่องขอให้ ได้ดูจุด ของปัญหา ถ้าดูจุดของปัญหาแล้ว ก็แก้ไขปัญหาได้ ก็นี่ก็ได้ เสนอวิธีว่าตกลงกันว่าจะใช้ประโยชน์ของ เขตตรงนั้นอย่างไรร่วมกันระหว่างสองประเทศ หรือจะใช้ประโยชน์ว่ายิงกัน ยิงกันแต่ไม่ต้อง ไม่ต้องยิงให้ เลยเขตนั้น ก็อาจจะเป็นการเป็นยุทธกีฬาที่ จะมาท้าดวลกัน ดวลยิงที่แห่งเดียวกัน แล้วก็ถ้าสมมติว่ายิง เขายิงโดนตรงยอดเรายิงยอดบนยอดนั้นเราก็ฉลองกัน ได้ว่าเออทั้งสองประเทศยิงแม่น แล้วก็ ประเทศอื่นๆในโลกนี้เขาก็จะเห็นว่า แถวนี้ ภูมิภาคนี้คนค่อนข้างจะฉลาด เพราะว่าประเทศอื่น เมื่อวันซืนนี้ ได้ได้พูดกับลูกเสือชาวบ้าน ขอร้องให้เขาคิด ว่า เมืองไทยดี อย่างไร เดี๋ยวนี้ มีความสงบพอควร ทุก ทวีปในในโลกนี้ มีการ ทะเลาะกันอย่าง ร้ายแรง และเขาได้ประโยชน์อะไรไหม เพราะทุกคนก็ตายกันหมด อย่างที่ เขาตายเป็นแสน แล้วก็มีหวังจะตายเป็นล้าน มีประโยชน์อะไร ของเรา อย่าไปเอาอย่าง เราเอาอย่างมานานแล้วคือเราทำตัวอย่างมามากแล้ว ตอนนี้เรา เราอย่าไปเอาอย่าง ที่เขาทำกันให้ดูใน ทวีปทั้งหมด ก็ที่ เอ่ยว่ามีทั้ง ทวีปแอฟริกาอเมริกา เอเชียแล้วก็ยุโรปตีกันทั้งนั้น ขออย่าให้เป็นอย่างนั้น ถ้าไม่ให้เป็นอย่างนั้นก็คือหมายความว่าทุกคน จะเป็น ข้าราชการ จะเป็น พ่อค้าประชาชน เป็นใครก็ตามที่ถือตัวว่าเป็นคนไทย ให้มีความคิดหน่อย ให้ มีความคิดที่ ที่เรียกว่าใช้ปัญญาเฉียบแหลมหน่อย หยุดคิดนิดนิดเดียวก็พอ คือว่าเรามีปัญหาอะไรแทนที่จะอ้าปากทันทีที่จะพูดไปเราหยุดคิดสัก แม้จะถ้าฝึกไว้ดีๆแม้แต่วินาทีเดียวก็พอแล้วก็ไม่ทำผิด เมื่อไม่ทำผิดแล้วเรื่องนั้น ก็ไม่เกิด เป็นเรื่องร้ายเป็นเรื่องดีทั้งนั้น ที่ ขออย่างนี้เพราะว่า เห็น มาเห็นข่าวต่างๆทั่วโลก มันน่าเศร้าที่สุด ถ้าหากว่าเรา ประเทศไทย สักประเทศหนึ่งในโลก มีความ สงบ มันก็จะดี ตอนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสำหรับประเทศอื่น เราเราไม่ต้องทำอะไรอื่น เราทำให้คิดให้ดีๆแล้วก็ทำ ทำไป จึงจะ ถือว่าเป็นไทย นี่ก็ได้มาพูดเรื่องราว ยืดยาว ทั้งเล่านิทานทั้งเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง ก็นึกว่า ถ้าหากท่านทั้งหลาย ช่วยกันคิด อะไรที่ผ่านมา ก็ถือว่าผ่านไปแล้ว ถ้าพูดอย่างนี้ก็อาจจะว่า ไม่ถูกแต่ว่าผ่านไปแล้วหมายความว่าถือบทเรียนของเรื่องนั้น แล้วก็ไม่ใช่ว่า จะไม่เป็นผล ต่อไป เป็นผลที่ใครทำอะไรเป็นผลทั้งนั้น แต่ว่าอย่ามา ตั้งเป็น เงื่อนไขมากเกินไป เท่านั้นเอง ทำอะไรที่สร้างสรรค์ เราทุกคนจะสบาย ใช้ความคิดที่ ที่เรียกว่าสร้างสรรค์นี้หมายความความคิดที่ ถูกตรง ที่ใช้ ความรู้ ใช้ความ เรียกว่าใจเย็น คือไม่ใช่ ที่จะดูว่าโอ๊ยตัวจะได้อะไรตัวจะไม่ได้อะไร แต่ว่า เรื่องจะสำเร็จเรียบร้อยสำหรับประเทศหรือไม่ อย่างน้อยที่สุดสำหรับส่วนรวมอย่าเรียกว่าประเทศ ไม่ได้ ห้าม ที่จะเถียงกันมันต้องเถียงกัน ถกเถียงกันเท่าไหร่ก็ได้ แต่ขอให้ถกเถียงด้วยเหตุและผล มีเหตุอะไรก็เป็นผลอย่างนั้น ฉะนั้นก็ที่ได้ชักนิยายต่างๆมาให้ฟัง เล่านิทานให้ฟังเล่าเรื่องให้ฟัง ก็ ความจริงสำหรับแค่นี้